นิยายเรื่องตอบคำถามกับการนินทา กานดา ยุพา สุมารี ทั้งสามเป็นเพื่อนซี้ย่ำปึกสมัยเรียนมัธยมต้น เมื่อสำเร็จการศึกษากานดาก็ไปเรียนต่อที่โรงเรียนมัธยมในตัวเมือง ยุพาเข้าเมืองกรุงไปอยู่กับย่า ทำงานเป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุ สุมาลีเรียนต่อมัธยมปลายที่โรงเรียนเดิม จากนั้นก็ไม่ได้ทราบข่าวคราวกันเลย ทั้งสามต่างก็แยกย้ายไปตามเส้นทางที่ชะตาชีวิตลิขิตไว้ ใกล้เคียงกับคำว่า ครอบครัวชักจูง ชี้แนะ และสั่งการ น่าจะใช้ได้ ตอนนั้นเด็กมัธยมต้นอายุเพียง 14-15 จะเลือกเส้นทางของตัวเองได้หรือ ยกเว้นครอบครัวที่มีเวลาใส่ใจดูแลบุตรหลานว่า ชอบและรักหรือเด่นไปทางไหน เด็กบางคนทำตามที่พ่อแม่สั่งการ แต่เด็กบางคนทำตามใจที่ใฝ่ฝัน และมีครอบครัวคอยสนับสนุน ใช่เลย นั่นไม่ใช่เด็กทุกๆคนจะได้เดินบนเส้นทางอันแสนสวยงาม เทพธิดาบูกิบูกิก็ยังคงล่องลอยไปเรื่อยๆ เพราะยังไม่มีใครรู้เกี่ยวกับเทพธิดาบูกิบูกิที่สามารถอธิษฐานจิตขอสิ่งใดก็ได้3อย่างในชีวิต ท่านจึงต้องถือบัตรเผือกและล่องลอยไปเรื่อยๆ ทันใดนั้นเอง เทพธิดาบูกิบูกิก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ และทันใดนั้นจากเสียงร้องไห้ ก็เปลี่ยนเป็นเสียงไอติดๆขัดๆ เหมือนคนไม่สบาย แต่ไม่ใช่แล้วสิ มันเริ่มเหมือนคนผูกคอตาย จริงๆด้วยเทพธิดาบุกิบุกิจึงรีบช่วยชีวิตผู้หญิงผู้นั้นเอาไว้ และสอบถามสาเหตุแห่งการคิดฆ่าตัวตาย ณ คอนโดปล่อยเช่าห้องเท่ารูช้าง มีผู้หญิงที่แสนอ้างว้างและโดดเดี่ยว อยู่ห้องลำพังเพียงคนเดียว ตัดสินใจเด็ดเดี่ยว หมายจะฆ่าตัวตาย ไหนลองบอกฉันมาสิ ทำไมถึงทำร้ายตัวเองแบบนี้ ก่อนอื่นมาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่า เธอชื่ออะไร ว่าแต่เธอเป็นใคร ฉันถามเธอก่อนนะ เทพธิดาบุกิบุกิเสียงสูง ฉันชื่อยุพา แล้วเธอล่ะ ฉันชื่อบุกิบุกิ ฮะ คนบ้าอะไรชื่อบุกิบุกิ ชื่อแปลกดี ฉันเพิ่งจะช่วยชีวิตเธอไว้ ไม่รู้จักบุญคุณหรือยังไง เทพธิดาบุกิบุกิเสียงสูง นั่นเป็นประโยคที่พูดคนเดียว ไม่ใช่เนรคุณเธอซะหน่อย ยุพาตอบเสียงห้วน เออ ช่างมันเถอะ เล่าถึงสาเหตุของการที่เธอกำลังจะฆ่าตัวตายให้ฟังสิ มีเรื่องอะไรคับข้องหมองใจ แชร์ให้ฉันฟังได้นะ ได้จริงเหรอ เธอจะไม่นำสิ่งที่ฉันพูดให้ฟัง ไปเล่าต่อในเวอร์ชั่นใหม่ ในรูปแบบของเธอแน่นะ เออ เล่ามาเถอะนะ คือเรื่องมีอยู่ว่า ฉันเจอเพื่อนรักเพื่อนซี้สนิทกันมากสมัยเรียนมัธยมต้น เจอกันที่ไหนล่ะ ที่ Facebook อะ อ๋อ เทพธิดาบุกิบุกิไม่รู้ว่า Facebook คืออะไรหรอก แต่เดี๋ยวก็รู้เอง เล่าต่อสิ แล้วเราก็เพิ่มกันเป็นเพื่อนบน Facebook ฉันเคยนัดกินข้าวกับการดา เราทั้งสองต่างก็ดีใจที่ได้เจอกันครั้งแรกในรอบ10กว่าปี และฉันก็เริ่มสนิทกับการดา แชะรูป อัปโหลดรูปพร้อมแคปชั่น ขอบคุณ Facebook ที่ทำให้เราได้เจอเพื่อนเก่า และต่อมาการดาก็ได้เป็นเพื่อนบน Facebook กับสุมาลี และก็ต่อมาเป็นเพื่อนกับฉัน ฉันกับการดายังไม่เคยเจอกับสุมาลีในโลกออฟไลน์ ตัวฉันเองก็เรื่อยๆนะ ฉันทำงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ที่อยู่ใกล้ๆออฟฟิศของการดา ใช่แล้ว การดาเป็นเจ้าของธุรกิจผลิตภัณฑ์เสริมความงามครบวงจร ธุรกิจเติบโตดี การดาเห็นว่าเงินเดือนของฉันได้แค่ 9,500 บาท การดาเลยชวนฉันไปทำงานด้วยที่บริษัทของเธอ เธอให้เงินเดือน 15,000 บาท ทั้งที่ฉันเรียนจบเพียงมัธยมต้นเท่านั้น การดาแนะนำให้ฉันไปเรียนต่อการศึกษาตามอัธยาศัย หรือกศน.ให้ได้วุฒิมัธยมปลาย เรียนจบแล้วก็ไปสมัครเรียนรามคำแหงต่อจนจบปริญญาตรี เธอก็ปรับเงินเดือนให้ฉันเป็น 18,000 บาท ทั้งที่ตำแหน่งงานเดิม การดาเป็นเพื่อนที่ดีมาก แนะนำเรื่องการศึกษายังเป็นเจ้านายที่ดีอีก และเป็นเพื่อนที่มีจิตใจดีงามมาก ฉันว่าฉันโคตรโชคดีเลยนะ ฉันจึงรักและสนิทสนมกับการดา ไปไหนเราก็ไปด้วยกัน อัพ status เฟซบุ๊กตลอด การดาพาฉันไปในหลายสถานที่ที่ฉันเองก็ไม่เคยไปสัมผัส อย่างเช่น ร้านอาหาร ร้านกาแฟ งานแต่งงานที่จัดขึ้นที่โรงแรมหรูหราหมาเห่า ที่ต้องแต่งตัวสวยๆ ไปเที่ยวเกือบทั่วประเทศไทยเลยนะ และล่าสุดก่อนจะมีเหตุการณ์เชื้อไวรัสโควิด-19 ระบาด ฉันก็ได้ไปเที่ยวญี่ปุ่น นั่นการดาก็เป็นคนจ่ายให้ทั้งหมด ฉันเกรงใจ ฉันขอจ่ายเอง เพราะฉันมีเงินเก็บพอสมควร เพราะตั้งแต่มาอยู่กับการดาทุกอย่างแทบจะฟรีหมดเลย ฉันก็ไม่ได้ลืมที่จะต้องออมเงินนะ เกรงใจเพื่อนก็เกรงใจ แต่เพื่อนก็ดันใจกว้างราวกับแม่น้ำฮวงโห ชีวิตดีดีเป็นเช่นนี้นี่เอง ชีวิตดีดี แล้วจะฆ่าตัวตายไปทำไม ฟังต่อนะ เมื่อ2 เดือนก่อนหน้านี้ ฉันก็ได้รับข้อความทาง Facebook จากสุมาลี จำสุมาลีได้ใช่ไหม จำได้สิ เล่าต่อ เล่าต่อ สนุกดี สุมาลีนัดฉันกับการดาไปเจอที่ไอคอนสยาม เป็นนัดปุบปับ พอดีวันนั้นมีนัดประชุมลูกค้าและผู้ถือหุ้น การดาไม่สามารถไปได้ จึงมีเพียงฉันที่ว่างพอจะไปเจอสุมาลีตามนัด สุมาลีมาถึงก่อน เธอรอที่ร้านกาแฟชื่อดังร้านหนึ่ง ฉันก็เดินเข้าไปในร้าน แล้วก็ได้พบกับสุมาลีเป็นครั้งแรกในรอบ10 กว่าปี เราทั้งสองคนต่างก็ดีใจ คิดถึงจังเลย เสียดาย การดาติดประชุมด่วน ฉันพูดแบบนี้ และสุมาลีก็รู้แล้ว เพราะทางเราได้แจ้งให้สุมาลีทราบแล้ว เพราะมันเป็นนัดประชุมที่กระทันหัน สุมาลีก็บอกว่าไม่เป็นไร ใครว่างก็มา ไม่ว่างเลยก็ยกเลิกนัดนี้ไปก่อน แต่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะว่างนัดพบอีก เพราะเธอก็ไม่ค่อยจะว่างนักหรอก ธุรกิจส่วนตัวก็กำลังยุ่ง แต่พอมาวันนี้สุมาลีพูดจาแปลกๆ แต่ฉันก็เฉยๆไม่ติดใจอะไร ไม่อยากมีปัญหา ฉันเลยพูดตัดบท สั่งเครื่องดื่มดีกว่า วันนี้ฉันเป็นเจ้ามือเอง รับเครื่องดื่มอะไรดีคะ ชาเขียวปั่นแก้วหนึ่งค่ะ เป็นไซส์ใหญ่นะคะ คุณลูกค้าชื่อ ไม่ต้องเขียนชื่อค่ะ Low class อะไรนะ สุมารีเธอพูดว่าอะไรหรอ เปล่า เธอคงจะหูฝาดไปเอง อ๋อ คงใช่อะ แล้วคุณลูกค้าอีกท่านรับเครื่องดื่มอะไรดีคะ เอสเปรสโซ่ร้อน shot size ค่ะ ต้องขอประทานโทษลูกค้าด้วยนะคะ เครื่องดื่มเมนูร้อนจะไม่มี shot size ค่ะลูกค้า High class ยุพาแซวกลับ สุมาลีเหลือบมอง ยุพาก็เลยพูดสวนขึ้นไปว่า อ๋อ เพื่อนพี่เขาจำผิดค่ะ ฉันจำได้ แกชอบสั่งเมนูนี้ประจำ และสุมาลีก็แย่งชำระเงิน เธอบอกว่าเธอจะเลี้ยงเอง ฉันก็โอเค ขอบใจที่เพื่อนมีน้ำใจ ฉันเลยพูดว่า โอกาสหน้าเป็นตาฉันเลี้ยงเธอบ้างนะ เราก็หัวเราะพูดคุยยิ้มร่าเริง ระหว่างนั้นเราสองคนก็พูดคุยสัพเพเหระ ต่างก็คุยกันสนุกปากและถูกคอ เมื่อเวลาล่วงเลยมาพอประมาณ ฉันจึงต้องขอตัวกลับ สุมาลีอาสาไปส่ง ฉันบอกไม่เป็นไร รถติด ฉันกลับ BTS สะดวกกว่า เกรงใจ เพื่อนต้องมาฝ่ามรสุมรถติด สุมารีก็ไม่ยอม เธอจะไปส่งให้ได้ ฉันเลยไม่ปฏิเสธ เธอขับรถหรูยี่ห้อดัง พอส่งถึงคอนโด ขอบใจมากนะเพื่อน ขึ้นไปดื่มน้ำเย็นๆก่อนกลับไหม ไหนๆก็มาแล้ว เธอก็ตอบตกลง ประมาณเกือบๆชั่วโมงเห็นจะได้ จากนั้นฉันก็ลงไปส่งสุมาลีที่ลานจอดรถ ขับรถดีๆนะ จ้า รถอะดีอยู่แล้ว โชว์รูมอยู่แถวๆทองหล่อ ยังไงก็ต้องได้ขับรถดีๆอะนะ ฉันหมายถึงขับรถระมัดระวังน่ะ เออ รู้แล้วนะ แค่เล่นมุกอะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ก็ดีนี่ เพื่อนๆเธอก็ดีนะ เทพธิดาบุกิบุกิพูดเสริมท้าย ยัง เล่าซะยืดยาว ที่มันพีคสุดๆคือ ฉันถูกเชิญให้ออกจากงาน ด้วยเหตุผลที่ว่าบริษัทจำเป็นต้องปรับปลดลดพนักงานลงเนื่องจากผลประกอบการช่วงโควิด-19 ทำให้ผลกำไรของบริษัทร่วงลงมาอยู่ที่ 15% จากที่ไม่เคยต่ำกว่า 45% การดาเซ็นอนุมัติโดยที่ไม่มองหน้าฉันเลย ฉันก็ต้องออกจากงานโดยที่ไม่ได้ล่ำลาการดาเลย ฉันมารู้ทีหลังว่าสุมาลีเข้าไปทำงานแทนที่ตำแหน่งของฉัน ฉันไม่เข้าใจ และยอมรับว่าโมโห อยากรู้เหตุผลจากปากการดา แต่เธอบล็อก Facebook LINE IG ของฉันหมดเลย ฉันส่งอีเมลไปถามก็ไม่ยอมตอบกลับ ฉันตกงาน ดีที่ยังมีเงินเก็บ ฉันเลยกรอกประวัติหางานไว้ที่เรซูเม่ และโชคดีมากที่ได้งานใหม่ เป็นตำแหน่งธุรการทั่วไป รวมถึงต้อนรับลูกค้าด้วย ที่บริษัทปล่อยสินเชื่อแห่งหนึ่ง เงินเดือน 13,000 บาท ปริญญาตรี ฉันก็ทำ ช่วงนี้ข่าวคนตกงานก็เยอะ ขืนเรื่องงานก็อดตายกันพอดี ส่วนการดากับสุมาลีทั้งสองคนบล็อก Facebook ของฉัน และจากนั้นมาก็ขาดการติดต่อกันไปโดยปริยาย เพราะฉันไม่สามารถหรือจะมีโอกาสถามการดาเลย แต่ฉันเสียใจจริงๆนะที่มาเสียการดาไป แต่ทำไงล่ะ และวันหนึ่งฉันก็เจอเพื่อนที่ทำงานเก่า ก็ที่บริษัทของการดานั่นแหละ เราก็เลยได้นั่งคุยกันสักพักใหญ่ ฉันเริ่มจะถึงบางอ้อแล้วว่าความสัมพันธ์ของฉันกับการดานั้น สุมาลีต้องมีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อนคนนี้ เขาบอกว่าสุมาลีเยอะน่ารำคาญ ทำงานก็ไม่เรียบร้อย คอมพิวเตอร์ก็ไม่คล่องแคล่ว เข้าใจนะว่าอาจจะชินกับโน้ตบุ๊ก แต่โปรแกรม Microsoft ขั้นพื้นฐานยังทำไม่ได้ สอนแล้วสอนอีกก็ไม่จำ แต่โมว่าจบปริญญาโท ในฐานะที่เธอเป็นเพื่อนกับนาง ช่วยกระซิบทีซิว่านางเรียนจบอะไรมา ไม่ได้จะเหยียดเรื่องการศึกษานะ แต่ไลฟ์สไตล์ของนางคือยังไงอะนางเยอะเกินความจำเป็น แต่บอสการดาก็ใจดีกับนางมากๆ เป็นฉันน่าไล่ออกไปนานแล้ว นี่เธอเป็นเพื่อนบน Facebook กับสุมาลีหรือเปล่า จะเหลือเหรอ นางก็อัพจนรำคาญกันทั้งออฟฟิศแล้วล่ะ ขอดูหน่อยสิ ทำไมหรอ เธอน่าขอดูหน่อย และตอนนั้นฉันก็ได้รู้ความจริง เรื่องเป็นยังไงเล่าต่อสิ เรื่องมันก็มีอยู่ว่า อ๋อ ทั้งหมดที่เล่ามาคือสาเหตุการฆ่าตัวตาย อีแค่เพื่อนไม่เข้าใจเนี่ยนะ เธอไม่รู้หรอกว่าถ้าเราต้องเป็นคนผิดและเป็นคนที่เพื่อนสนิทเกลียดทั้งที่เราไม่รู้ว่าเราทำผิดอะไร มันเจ็บปวดแค่ไหน เธอไม่เจ็บ เธอไม่รู้หรอก ฉันเข้าใจแล้ว เรื่องนี้บุกิบุกิจะจัดการให้เอง ชั่วพริบตาเดียว เทพธิดาบุกิบุกิก็มาปรากฏตัวที่ออฟฟิศของการดา แต่จะทำอย่างไรดีที่จะสื่อสารให้การดาเข้าใจ ใช่แล้วภาพลวงตา เทพธิดาบุกิบุกิเข้าสิงร่างของการดา และให้เธอรู้เห็นเรื่องราวต่างๆในวันที่ยุพากับสุมารีได้เจอกันเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้าย เหตุการณ์ในวันนั้น นี่ยุพา เห็นเธอสนิทกับการดา หล่อนรวยจริงหรอ ก็ไม่รู้สิ การดาไม่เคยพูดว่าตัวเองรวยหรือจน แล้วรถที่ขับไปเที่ยวอะ ได้ยินคนแถวบ้านบอกว่าเช่ามาจริงหรือเปล่า เรื่องนี้ฉันยืนยันได้ เป็นรถที่การดาซื้อเอง ซื้อเงินสด จ่ายเช็คกันต่อหน้าฉันเลยนะ เพราะฉันไปด้วย เห็นว่าเรียนจบปริญญาโทก็ลวงโลกแถวบ้านบอก แล้วภาพอื่นๆก็ตามมา ฉันเลี้ยงเอง ขอบใจนะ โอกาสหน้าเป็นตาฉันเลี้ยงเธอบ้างนะ ฉันไปส่ง ไม่ต้องหรอกฉันกลับ BTS ง่ายกว่า เกรงใจเพื่อนต้องมาเจอรถติด ภาพมากมายในหัวสมองของการดาที่ธิดาเทพบุกิบุกิสร้างขึ้นมาให้เธอได้รู้ว่ายุพาไม่เคยพูดจาไม่ดีถึงเธอ แต่ตอบในสิ่งที่สุมารีถาม และแสดงความคิดเห็นในเรื่องที่ไม่เป็นความจริง และก็ไม่ได้พูดอะไรไม่ดีที่ทำให้เธอรู้สึกแย่ อย่างที่สุมาลีเป่าหูเธอ คุณสุมาลีคะ ท่านประธานให้นำจดหมายจ้างออกมาให้คุณค่ะ อะไรกัน ฉันทำผิดอะไร ฉันต้องเจอการดา ตอนนี้บอสไม่อยู่ค่ะ ออกไปทานมื้อเที่ยงกับเพื่อนรัก และเสียงสัญญาณจากเฟซบุ๊ก การดามีการโพสต์เมื่อสักครู่ สุมาลีรีบกดเข้าดู แล้วก็เห็นแคปชั่นว่า วันนี้มาซื้อต่างหูเพชรหนักข้างละ 20 กะรัต เพราะที่ผ่านมาหูเบา แฮชแท็ก รักแกนะ ยุพาเพื่อนรัก ข้อความจากเทพธิดาบุกิบุกิ หูมีทั้งซ้ายและขวา ควรจะต้องฟังทั้งสองข้าง ข้างเพื่อนอีกคน และก็ข้างเพื่อนอีกคน โปรดไตร่ตรองสักนิดว่าข้อมูลดิบนั้นได้ผ่านกระบวนการ Input Process Output หรือยัง อย่าตัดสินคนอื่นจากคำพูดของคนอื่นอีกที จบบริบูรณ์